ก่อนรับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ที่มาของชื่อเกาะ Lanta มีหลายทฤษฎี โดยเชื่อว่าเพี้ยนมาจากคำว่า ลันตาส ในภาษามลายูชวาที่แปลว่า ที่ตากปลา หรือโรงร้าน ซึ่งหมายถึงหาดทรายที่เต็มไปด้วยเปลือกหอย และอีกทฤษฎีหนึ่งมาจากภาษาจีนว่า ลันตัสซู ลันตัสซู แปลว่า เกาะที่มีแนวภูเขาเป็นแนวยาวไกล ความเป็นมาทางประวัติศาสตร์ หนึ่งเกาะ Lanta เป็นชุมชนที่เก่าแก่มีการตั้งถิ่นฐานมาแล้วกว่า ห้าร้อย ปี และเป็นแหล่งพหุวัฒนธรรมที่สำคัญ สอง กลุ่มประชากรดั้งเดิมได้แก่ชาวเล อุรักลาโวย ความหลากหลายทางวัฒนธรรม เกาะ Lanta เป็นแหล่งรวมวัฒนธรรมที่หลากหลาย มีการอยู่ร่วมกันอย่างกลมกลืนของหลายกลุ่มชาติพันธุ์ เช่น ชาวไทยพุทธ ชาวไทยมุสลิม ชาวจีน ชาวเล อุรักลาโวย ประวัติการก่อตั้งและการพัฒนา พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ได้รับการยกฐานะจากแขวงขึ้นกับอำเภอคลองท่อมเป็น อำเภอเกาะ Lanta พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ มีการเปลี่ยนชื่อเป็น อำเภอเกาะ Lanta พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ กลับมาใช้ชื่อ อำเภอเกาะ Lanta อีกครั้งจนถึงปัจจุบัน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เป็นต้นมา เกาะ Lanta เริ่มเติบโตเป็นเมืองท่องเที่ยวโดยเฉพาะในส่วนของบ้านศาลาด่านจนกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงระดับโลก มารับชมบรรยากาศปะการังของเกาะ Lanta กัน